นะ
อร่อยอ่ะ
เองลองคิดดูนะพล เป็นเองเองจะทนไหม
เฮ้ ทุกคนค่ะ ไม่เห็นมีใครสนใจฉันเลยขายปลาด้วยขายกระปุกน้ำพริกด้วยหนึ่ง ตะกร้าปูหน่อยค่ะเฮ้ย
มีเหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
ไหน
ปู เขาบอกให้
ตะกร้าปูหน่อยค่ะ
ปูทะแหมนะนู้นขายปูทะเล
เหรอ
ลองขายเลยบอส
ปูทำไมต้องอย่างนี้ ปูใส่ส้มตำต้องแบบนี้เท่านั้น
ตำเก่ง
ว่าจะตำเป็น
สีสวยมาก
ใช่หรอกมันคือกลยุทธ์ให้เราแบบอร่อยของแกเพราะว่าแบบแกตื่นสายแล้วเราหิวมากอะไรเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
พอเราหิวมากเราก็จะบอกว่าเฮ้ยอร่อย
นี่บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะแอดมินยังไม่ได้ทานยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะ เพื่อรอส้มตำอย่างเดียวเลย
ทำไมไม่ใครปลุกลืมเลยออกมาแม่บอกว่าไปตำส้มตำเอ้า
ขายจะรอทุเรียนนะคะ
ไหนมีการบอกว่าจะกินใช่ไหมจะตั้งนาฬิกาปลุกไง
ไม่มีใครเตือนเลย
ตื่นนะเองตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อ
แกวิ่งถึงประมาณตี 3มั้ง
โอ้โห
พูดจริงนี่
ทำไมรู้ว่าวิ่งไง
รู้เพราะฝันหิวแอบไปกินแล้วเขาก็นั่งดูกล้องวงจรว่าจะไปแกล้งแต่ว่าไม่กล้าแกล้งเดี๋ยวแม่ตื่น
อ้าวนู่นไปสายตรงครบแล้ว
เมื่อกี้เห็นแบบๆใช่น้องนิกหรือเปล่าน้องนิกไหนอะ ไม่มีนะคะ
พี่ตา
ตะเหรอ
คนบุรีรัมย์เหมือนกัน
เหรอ
คนบ้านเดียวกัน
ไม่ใครกำลังดูว่าฉันลืมอะไรหรือเปล่า
เด็กเก่าไง
ต้องตื่นก่อน
ใช่เหรอบอสมีเด็กเก่าชื่อนิกด้วยเหรอเหมือนหมิวเลยอะ
ไอ้นิกเด็ก น้องไอ้นิกน้อง
อะไร
จะได้แจกซองขาวซะแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
น้องไปส่งกบเหรอ
ทำไมไม่เข้าร่วมกันทำไม
น้องไปส่งกบเหรอ
ก่อน
แสงไฟไม่พอเหรอลูก
ทำไมไม่น่ะหวายหวายให้ตะปูแจกเลย
ว่าแล้วไม่ต้องเติมน้ำตาลค่ะแม่
อร่อยค่ะทุกคนมา
จาน
จาน
เตรียมไว้สองอันไปไหนแล้วอ่ะ
ได้หมด
อันนี้คือหิวหรือว่าไงคะ
หิวครับ
อยู่คนได้เวลากินข้าวมาแล้วไง
ต้องกินข้าวเป็นเวลาเนาะ
เอาไม่เผ็ดใช่ไหม
ขอถามหน่อยพี่แพรรี่สวยไหม
ป้าแพรรี่สวยไหม
บอกเลยเร็ว
อ้าว
อ้าว
เด็กไม่ตอบ
งั้นแม่สวย
นี่ผมตามมาให้ดูจากสีน้ำนะว่าอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
ไหนดูจากสีน้ำนี่
ถ้าสีน้ำแบบ
นั่งคนเดียว
อ้วนนะ
แม่ฝีมือเป็นไงบ้างคะทุกคนอร่อยค่ะคราวที่แล้วบอก
ยังไม่ได้กินเลยพี่ฝน
คราวที่แล้วไงคราวที่แล้วก็ตาม
เขากินกันบ่อย
เอาเห
เขากินกัน
แล้ว
รอหมายถึงกินส้มตำ
หมดโอ้ ใช่ น้ำลายไหลเลยค่ะใช่ค่ะ
ตั้งวงเลยอร่อย เดี๋ยวมันเต็งกินเลยกินไปตามไปไป
เอาตั้งตรงไหนอะที
ทำไมอ่ะ ทำไมเซ็งอ่ะเครียดเหรอ
ฮะ
นั่งตรงนี้
ครับ
รอเขาเอง
แหม
ไปไปไปเร็ว
แล้วตำส้มตำของโปรดซอสซะด้วยนะ
ล้อมวงล้อมวงกันแล้ว
หุยกลิ่นหมูหอมมากเลยอ่ะ
แม่อร่อยโดนสาร เอ๊หมูอะไรคะหมูอะไรคะ
หมูแดดเดียว
เอ้ยของใครคะ
หุยหอมมากจริง
อ๋อที่เขาบอกว่าเน่าๆเหรอ
เอ้ย
เออหอมอ่ะ อยาก
ตรง
อุ้ย
กินไก่
ไหน
กลิ่นหมูหอมมาก
แล้วอยากกินหมู
ได้กลิ่นไหม
รอกระทะแป๊บนึงกระทะกำลัง
โอ้ยไม่
พี่ฝนได้กลิ่นหมูไหม
ทอดอยู่
นี่ไงเอาเหยื่อเราไปไหนอะเอา
ได้กินค่ะ หมูแดดเดียวที่ไหนคะของใครคะ
อ๋อ
ไป
หมู
อะไร
ทุกคนได้กินหมูไหม เอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
กินหมูแรงนะ
หยอกหยอกหยอก
กินหมูแรง
อะไร
เหมือน
เอาตังข้าวโพดเขา
ป้าไปเอาไอ้ยำผักกูดไหมมา
อันนี้ตำอะไรอีกคะ
เขาฟื้นแล้วอ่ะ
อยากชิมอ่ะขอชิมหน่อย
จบข้างหลังเขาฟื้นมาแล้ว
ขอชิมขอชิม
ฟื้นมาลองดิ่งมาครบเลยอ่ะ
ตำข้าวโพดนะ หวานนิดๆนะคะ
อ๋อเน้นหวาน
เป็นไงคะ
เหมือนตำไทยใช่ไหม
อร่อยอร่อยหมูอ่ะ
อร่อยอ่ะเอ้ย
ตำไทย ไม่ใส่ปลาร้าเหรอ
ใส่ค่ะ
ไหน
กำลังทอดอยู่
ในหมูโอ้นึกว่าชี้ไม่นี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
มีคนเมนว่าภรรยาเธอเก่งมากฟอร์ด
เฮ้ย
เอ้ย ยอมรับไหมคะว่าเป็นภรรยาค่ะ
ถามว่าสิ
เอ้ยยอมรับไหม
ก็เป็นสามี
เป็นภรรยาภรรยาเป็นเมียเดี๋ยวใช่ไหมเออเป็นใช่ภรรยาเออ
ใช่ค่ะ
อะไรวะ
โอ๊ย
ร้อนไปหมดแล้วกู
งงไปหมดแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ใช่บอสหลอนอย่างเดียวหนูก็หลอน
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยจริง
อ้าว
อร่อยอร่อย
ชิมป่ะ
คิดว่าฉัน
ข้าวโพดจะหมดผ่านแล้วนะชิมพอชิมไปชิมมา
ถ้าตำเลิศเลิศทำไม
ชิมข้าวโพดเหรอ
ทีแรกน่าจะขอน็อตมาสัก5 ฝักเนาะ
ทำไมพี่
ข้าวโพดไง
อะไร
เขามีเป็นกระสอบ
นี่คุณจันนภานะครับเขาเคยเป็นดารามาก่อน
เพื่อปากเลยคุณตื่น
อันนู้นคือยืนทำอะไรกันคะ
มีคนบอกว่า
อันนู้นคือยืนทำอะไร
มีคนเมนว่า
ให้กำลังใจใช่ไหมคะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
หมูเด้น่ากินเนาะ คอยดูแกจะบอกว่าหมูเน่าคอยดูนะ
น้องเขาข้าวให้หน่อย ขอเปล่าทอดอีกไหม
น้องเขาข้าวคน
กำลังทอดอีกห่อหนึ่ง
ไม่รู้จำเรื่อง
ร้อนหรือว่าไงคะ
นานซะด้วย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์วะเนี่ย
จานยิ่งศักดิ์
เป็นไง
อ๋ออร่อยมาก
โอ้ยแต่ก่อนจะตอบนานมากเลย
แต่
ยังไงยังไง
มันเป็นรสชาติของหมูที่เรามันสดมาก
เออ
แล้วก็ เครื่องที่ใช้หมักเป็นหมูแดดเดียวฉ่ำมาก
เอออุ้ยพูดอย่างนี้เขาอยู่กันได้หน่อย
เดี๋ยว
อ่ะพี่ปัดชิมพี่ปัดชิม
ให้พี่ปอชิมก่อน
อ่ะพี่ปอชิมพี่ปอชิม
หมู
หมูเดี๋ยวน้องฟอร์ดนะคะ
แต่อร่อยจริง
import มาจากอะไรบุรีรัมย์นะคะ
ใช่มาจากบุรีรัมย์อุ้ยน่ากินเนาะ
ไม่รู้รส
ทั้งชิ้นเลย
นุ่มนะหมูเขานุ่ม
เป็นไงบ้างคะ อย่าเวอร์ค่ะอย่าเวอร์ค่ะเอาแบบพอดีพอดีค่ะ
พี่ปอแบบ
ต่อให้มันจะมีกลิ่นนิดๆแต่มันก็อร่อย
พี่อย่าเพิ่งบล็อกหนูอย่าเพิ่งบล็อกหนูเขาบอกบล็อกหวานเกิน อย่าเพิ่งบล็อกค่ะ
ตาคนนี้เมนบอกว่าตำกระเทย กระเทยที่ไหนชายแท้
เขาถูกแล้วมันพิมพ์ถูกแล้ว ก็ตามกระเทยไงถูกแล้ว
ไม่ไหว ต้องไปทอดหมูบ้างแล้วนี่
เจ๊แอมนะตำกระเทย
นี่น่ากินเนาะ แต่ตำไม่น่ากินเนาะ
แต่วางไว้แล้วเดี๋ยวหมาไปซอยแทนนะ
อยากชิม
นะหนูว่าทอดถุงเดียว
ชิมของตัวเองซิอ่ะ
เดี๋ยวชิมมันกำลังทอดอีกถุงนึง
เป็นไงคะอร่อยเหรอโอเค
รสชาติเดิมเลย แซ่บ
ฮะ ปูปลาร้าไหม
อร่อยอ่ะ
สั่งได้ที่ไหนคะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
เอาเผ็ดๆนะใช่ไหม
บ้านฟ้าฟอร์ดปกรณ์นะคะพี่คะไปสั่งได้นะ
มีคนบอกว่ารู้แล้วแพรรี่สวยได้ใคร
ได้ใคร
พี่จันนภาครับเอา
นี่พี่จันนภาสวยแล้วเหรอคะ
ก็ไม่รู้จริงๆนางเป็นแม่ฉัน
เอาจริงเหรอ
จริง
เด็กๆแล้วมันเล่นอะไรกันตรงนั้นนะเปียกป่ะ
อร่อยอ่ะ
อะไรอร่อยแล้ว
โอ้โหอร่อยอ่ะ
เปิดร้านดีกว่าไหมคะ แบบฝีมือมาก
นะเขาว่ารุ่งนะ
อันนี้ไม่ต้องตำเยอะ
เดี๋ยวทำสาขาบุรีรัมย์ให้
อยากให้ไปอยู่บุรีรัมย์แหละ
สะใภ้บุรีรัมย์
ไปหรอกค่ะ ใครจะไปก็ไปเถอะเยอะไปเยอะไป เอาออกเลย
หลังมั้งพี่เธอ เป็นแม่ค้ามือหนักเนี่ยค่ะถึงตายอ่ะ
ทรงเพื่อนคือสมเป็นสะใภ้อีสานนี่
แต่ว่าชิมถั่วอย่างเดียวแล้วว่าต้องใส่อะไร
ไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ใส่อะไร
ใส่เส้นมะละกอด้วยใส่เส้นมะละกอ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือแบบไม่ใส่พริกนะคะ
รสชาติยังโดดอยู่ รสชาติยัง
เล่นแต่กองเลยเดี๋ยว
น่าแล้วเอาไอ้ตัวพันนั้นมาเชี่ยวขีดขาวนะเดี๋ยวยายจะตี
ใส่นี้ยัง
ยัง เดี๋ยวพี่อย่าพึ่ง
ห้ามขีดให้มันเลอะเทอะ
รสชาติมันโดดอยู่
ฝาดเลยเนี่ยฝาดเลยเนี่ยไม่ฝาด
ขออีกสักคำหนึ่งนะ
เนี่ยฝาดไปเนี่ย
แต่มันจะเซ็งนะต้องรีบกิน
แต่ส้มตำที่ไปกินมาที่บุรีรัมย์ก็อร่อยอยู่นะคะ
จริงเหรอ
ใช่อร่อยมาก
ครับนี่ทุกคน
ไม่ได้นะลื่น ใช้น้ำไม่
อืม
อืม
อุ้ย
เป็นไงคะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
อืมอร่อยจริงเชื่อแล้ว ไม่คิดว่าจะตำเป็นนะนี่
เดี๋ยวเพิ่ง ก่อนจะปอกมันขาดอะไรสักอย่างว่ากำลังนึกอยู่
อร่อยไหมคะอร่อยค่ะพี่อร่อยค่ะ
ก็เขาไม่ได้ใส่พริกไงมันก็เลยจะแปลกๆนั่นแหละ
มันต้อง
รีวิวหนูรีวิวหมูหน่อยพี่กินแล้วไงนะ
อร่อยมากเลย
กินแล้วปวดท้อง
ปวดท้อง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้ก็กินไม่หยุดนะคะ
ของอนุกันด้วยนะวันซ้อมเขาไม่เลย
กินให้มันดีๆหกหมดแล้วนะ
ครับ
เจ๊ลุงไปนั่ง อะไรวันน่ะนู่นนู่น
ฝนตกใช่ไหมใช่ค่ะพี่ฝนตกค่ะ
อันนี้ตำข้าวโพดครับ
นี่ให้ดูบรรยากาศ ฝนจะตกนะคะ
เดี๋ยวปอมันกินที่ขาดอะไร ไม่เติมอะไร
ปอก็เติมน้ำตาลเท่านั้นนะดิ
ชิมดิอันนี้มันไม่มีพริกไงมันก็เลยแบบ
ไหนอยากชิมอ่ะปออยากชิม
เออมันไม่มีพริกมันก็ตำทำไมทำไมทำไม
ขอชิมได้ไหม
ได้ โอ้ยนี่ก็เผ็ดแล้วนะ
ขอชิม พี่
เจ้านายสวยแล้วยังจะดีอีกเลิศใช่แล้วค่ะพี่ใช่แล้วค่ะ
อันนี้มันไม่มีพริกไง แปลก เปรี้ยวอีกหน่อยไหมเอารสจัดอีกหน่อยไหมนะ
เป็นไงคะ
มาขายนั่นน่ะ ขัดเธอเห็นไหม
เหนื่อยเลยกู
อุ้ยพอแล้วเธอเดี๋ยวเปรี้ยว
น้ำตาลไม่ต้องใส่แหละเพราะว่าเขาคนตำกับคนไม่น่าเขาหวานเกิน
ถ้าข้าวโพดมันเปรี้ยวมากมันไม่อร่อย
มันหวานอ่ะแม่
มีคนถามว่าวันนี้ไม่ขายทุเรียนเหรอคะ ทุเรียนยังไม่เข้านะคะพี่ทุเรียนยังไม่เข้านะคะ
อ๋อ
ปัด
กินไปเถอะ
พันค่ะ
กินได้ก็
คุณฝน
พักขายคะ
กินกินไม่ได้ก็ต้อง
เมื่อกี้คุณถามว่า
ว่า
ปกติตำใส่ชูรสเยอะใช่ไหมคะดูจากคนต่อย เฮ้ยดูอ่ะ
ฮะ
ตัวเนี้ย
จะขายทุเรียนวันไหนคะ วันไหนคะ
วันที่17ค่ะ
วันที่17นะคะวันที่17นะรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ขายส้มตำใช่แล้วค่ะวันนี้ขายส้มตำค่ะ ขอชิมบ้างได้ไหมอ่ะ ขอชิมบ้างดิ
วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
เฮ้ย
น้ำตาลมาสามมาแล้วอืดแล้วเนี่ย
คนเล่นตัวเองทำไมอ่ะ
อร่อยอ่ะ ลูกกินของป้าปอยอ่ะ
อันนี้จะเผ็ดนะใครชอบกินเผ็ดต้องกินกับพริกเก่งครกนี้นะ
ทุเรียนอร่อยมากขอบคุณค่ะ
จัดมาเลยขอหนัก
จริงเหรอเผ็ดนิดนึงนะ
เออ เออเอา
ๆอยากแตก
โอ้โหย พวกพริกไปถึงมึงบางคนมึงกินหมด
ป้าปอยให้หลานกินบ้างเลยนะหลานตามอยู่ในส้มตำของโปรดเลยนะ
อันนั้นไม่เผ็ดกินได้เด็กกินได้
ไอ้ตอนกินเผ็ดซอส
ตอนกินเผ็ดได้ค่ะ
เอาแล้วทำไมไปนั่งกินกันให้ดีอะไปตี้ไปนั่งกินเลย
กินตรงไหนอ่ะ
นั่นไงที่วาง
นู่นไง
นู้นปูเสืออยู่เนาะ
อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไป ขนของไป จะได้คนอื่นจะได้กินด้วยไป
เอาไปบ้างทุเรียนเหรอ
อันนี้เผ็ดนะครกนี้ใครชอบ
รอทุเรียนสั่งรอบสองสั่งรอบสองค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ป๋อมแปมนะขอบคุณพี่ป๋อมแปม
ใครชอบงานเผ็ดมาครกนี้เด้อ
ผู้ใหญ่ทั้งสอง
เดี๋ยวจัดให้แบบ
เฮ้ยทำไมจะทำเป็นเหรอ
อายุเดี๋ยวว่าตรงนู้น
แม่เก่งทุกอย่างเลยเลิศค่ะใช่ค่ะเก่งทุกอย่างค่ะ
จำได้เดี๋ยว
เก่งจนจะไม่ต้องมีลูกน้องแล้วค่ะตอนนี้
แล้วก็ทำได้แค่ต้องตำได้แหละอย่างอื่นทำไม่เป็นค่ะ
<laughs> แต่บอสตำส้มตำอร่อยมากนะคะ
เพราะเราชอบกิน
เออ
อะไรที่เราชอบกินเราต้องทำเองเป็น
ใช่แล้วค่ะ
หอมพริก
ตำเจลลี่อ่ะ
ขอชิมหมูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
ตำเจลลี่อ่ะ
เฮ้ยเอาหน่อยเดียวดิไหนบอกเอาหน่อยเดียวอะ
อร่อยอ่ะ อย่าชมเดี๋ยวลอยเก่งเกิน แม่ต้องอ่อนแอบ้าง <laughs> พี่ FC บอก
เราต้องมีเรื่องเอาให้อ่อนแอบ้างเนาะ เราจะดูเข้มแข็งแต่ทุกเรื่องมันไม่ได้นะ
เธอนี่อันนี้น่าทานจังเลย
ผงเอลซ่า
แก
มีนาน
ปูใบ
ปูใบเนี่ยซื้อให้เธอน่าทานจัง แม่กินก่อนคำนะน้ำลายไหล
ขอใจสักหมื่นได้ไหมคะ ขอใจสักหมื่นดวงได้ไหมคะ
คนดูเท่าไหร่
200
1,500ค่ะ
1,500
คนดูเยอะจัง ดูอะไรกันนะ
<laughs> ดูว่าตำส้มตำมา
ทุกคนเดี๋ยวรอนะทุเรียนวันนี้ฝนมันตกอะเธอฉันอยากขายมาก
บอสต้องตำข้าวโพดโคกอะบอสฟอสชอบมากเลยหนู
คนข้างหลังจอยมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
หมูแดดเดียวเมื่อกี้หรือเปล่า
เป็นไงล่ะ ถ้ากินแต่ส้มตำก็ไม่ปวดท้องหรอก
เป็นไงคะ หมายถึง
อันนี้มันคืออะไรนะ ปูใบ
อ๋อ
ผมเรียกเผ็ดแซ่บ ต้องอย่างนี้ถึงกินพริก
ขอใจสัก20,000 ดวงได้ไหมคะตอนนี้16,000เหมือนตอนนี้16,000แล้ว
นี่
ขอกุหลาบหอมโซ่
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำปลาร้า
โอ้โหปลาร้าแบบฉ่ำมากนะคะ
น้ำปลาร้าแม่อีแพร
ด้วยค่ะเพราะหมิวชอบฉีกตัว
น้ำปลาร้าแม่อีแพร
ตัวไหนตัว
เก่ง
พอลงไลฟ์ไปนั่งกินส้มตำแล้วใช่ค่ะพี่ โอ้โห เน้นปลาร้ามากเลยอะคงเนี้ย
ชอบฉีก
ปลาร้าหน้าแซ่บใช่แล้วค่ะโอ้โหแบบ
ดูว่าทำดี
พอป่ะล่ะเธอน้อยไหมน่ะสองคนมัน
เอาใส่
แล้วพอเอาเขาไอ้แซ่บมาเทให้บอสอีกนิดนะแซ่บไหมพวกเนี้ย
สุดที่สุดเลย
FC บอกว่าใส่ปลาร้าหนึ่งฝูง น้ำลายแหละโอ้ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะ ขอใจสัก30,000 ดวงได้ไหมคะตอนนี้27,000แล้ว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาหน่อย ใส่แล้ว
ส้มตำเผ็ดๆต้องกินกับหมูทอดเด็ดเดียวใช่แล้วค่ะพี่ค่ะ นี่
เอ๊ะหน้าตาปลาวานมันเป็นยังไงนะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรอะ ทุเรียนสีลูกครับ <laughs> พี่จ๋าหน่อย เดี๋ยวรอทุเรียนมาก่อนพี่รอทุเรียนมาก่อน
ใจเย็น
หน้าตาปลาวาฬมันเป็นยังไงนะ
เออ
อันนี้น่าจะอร่อย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
ดูร้อนเลยกินเลยลูกเดี๋ยวป้าให้ ป้าแพรรี่ตำให้ไหมลูก
เขาจะปิดหน้าต่างแล้ว เปล่าปิดหน้าต่างไปแล้ว
เอาแล้วจัดนะ
อันนี้ตำปูปลาร้า
ติดหวานหรือไม่หวาน
ตำปูปลาร้านะคะตำปูปลาร้า
ไม่หวานไม่ต้องใส่ละ
โอ้โหสีสันแบบอันนี้น่ากินมาก
เดี๋ยวควักข้างล่างขึ้นมาก่อน เอามาลองชิมก่อนขาดอะไร
ใส่ถาดนี้ไหม
ถาดนี้เลย
ขาดอะไรอ่ะลองชิมหน่อยสิ
จะเป็นอะไรกันก็ว่าไป
แต่ผมว่ามันยัง ขาดอะไร
ขาดความอร่อย
คุณปอไปไหนแล้ว คุณปออยู่นี่ค่ะ
ปลานิดนึงนะ
เอ้คุณปออย่ามองเยอะค่ะเสียสายตาค่ะ
เลยเมื่อกี้
น้ำลายไหลแซ่บๆหนูก็ไหลแล้วค่ะตอนนี้หนูน้ำลายไหลแล้ว
แต่ก็ไม่เผ็ดนะ
ส่งกลิ่นออกมาเลย <laughs> พี่จ๋าถ้ากินทะลุโทรศัพท์ได้หนูว่าให้แบบหอมมากมันหอมมากจริงๆค่ะ
เผ็ดจะใครจะไปกินของเธอ
น้ำลายแตกใช่แล้วค่ะ น้ำลายแตกมากนะจ๊ะ
เอาหวานสักนิดเถอะเชื่อฉัน มันจะได้กลมกล่อม นิดเดียว
หอมทะลุมาเลยใช่แล้ว พี่คะกดใจให้สัก50,000ดวงใช่ไหมขอใจสัก50,000ดวงนะจ๊ะพี่จ๋า ขวดไปไหนคะนู่นน้อง ตรงนู้นแล้วค่ะน่ากินส้มตำแล้วค่ะ
ไม่ดูมีเด็กอยู่
อะไรอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว5 คน ไม่ใช่
ปลาวาฬลงไปอยู่ในครกแล้วค่ะ
พอเปล่าน่ะจานน่ะไม่พอก็ถาด
อะไรปลาร้าพี่ไม่ใช่ปลาวาฬ
อันนั้นปลาร้าค่ะพี่นะ เรียกคนเสื้อขาวมาชิมก่อน
เอาแล้วก็หิวตั้งแต่เช้าแล้วเดินหนีก่อนแล้ว
ต้องกินตรงนู้นไงก็ขอนั่งกิน
จริง
นั่น
อร่อยไหมคะ
กินหมูอย่างเดียวเหอะ
ทำไมอ่ะ
อะไรจะได้ตักอ่ะ
โปรโมทอ่ะ
หมูถ้าแบบอยากกินต้องไปสั่งที่ไหนคะ
คุณประกรณ์ศรี
<laughs> ฟอร์ดประกรณ์นะคะบ้านฟ้านะจ๊ะพี่จ๋าใครอยากสั่งไปสั่งได้ ขอส่วนแบ่งด้วย
หลังจากคลิปนี้หลังจากไลฟ์นี้เป็นต้นไปแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์น้ำฝนว่าไป
เอาสัก
20พอ
แม่60 40แล้วกันพี่60น้องฟอร์ด40
โอ้แต่สีน่ากินมากเลย
ไม่ใช่อาลี
หมูเดียวน้องอร่อยมากค่ะ
นอนแล้ว
ยังไม่เคย
นอนแล้ว
เขาจอเขาใจให้ด้วยกันนะคะ
น้องการไปหายายได้กินส้มตำแล้ว
ใส่ถาดไปเลยจึ้งใช่แล้วค่ะโอ้โห กินกันหลายคนนะคะก็จะไอ้นี่หน่อย
โคตรเด็ด
ชิมอิ่มเลย
อะไรอ่ะนี่หั่นอันนี้ดิถ้าจะเอาอ่ะหั่นข้าวโพด
เปิดคาเฟ่แล้วเปิดขายส้มตำด้วยเลยค่ะ
ถูกต้อง
มีแพนนะคะใช่มีแพนค่ะ
กินหลังบ่ายโมงเท่านั้นเพราะว่าไม่เพราะว่าคนทำ
ต้องมาหลังบ่ายโมงนะคะเพราะว่าคนตำตื่นบ่ายโมงค่ะ
กินไม่ได้
อิ่มแล้ว
ฮะอิ่มแล้ว
บอสไปนั่งกินด้วยกันนี่พอแล้วไปไปกินก่อนนู่นยังอยู่
เอาเลยไป
ก่อนนั่งรอแล้วอ่ะ
สั่งมา5แพ็คทอดหมดเลยค่ะอร่อยมากลูกค้าบอกว่าสั่งมา5แพ็คทอดหมดเลยค่ะอร่อยมากหมูเด็ดเดียว ไม่ได้ยิน น้องไม่ได้ยินแล้วนะคะ หมูทอดหมดจานแล้วใช่ค่ะ อาจจะมีตรงนู้นอีกจานหนึ่งค่ะ
ไป
อันนี้คือ อยากมีเด็ดเดียวแต่สั่งไม่เป็นเข้าบ้านฟ้าได้เลยนะคะพี่เข้าบ้านฟ้าได้เลยสวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีค่ะพี่อังจ๋า
ไปกินด้วยกันได้ไหม
โอ้โห
หมิวมา
นี่ของแบบเหลือเยอะมาก
หมิวมา
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะ
ดูอีกชิ้นหนึ่งชิ้นเสียได้
โอ้ยเดี๋ยวกินเอง
ทุกคน
อร่อยอะ
ไม่ได้กินเลยเราไปกินตรงนู้น
พี่หอมมันนี่ ฉ่ำมาก ฉ่ำมากค่ะขอใช้มือครับแต่มือล้างแล้วนะ ฉ่ำมาก คนตำอิ่มแล้วเขาบอก
ร้านขายโทรศัพท์ถ่ายรูป
การกินแซ่บมากอะเลอะปากกันหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
กินด้วยกัน
มิวมิว
เอาอะไรช้อนเนี่ย
พี่ฮะนั่งกินกันแบบกันเองมาก นู่น เป็นไงคะ ต้องกินคู่กับอะไรคะส้มตำถึงจะอร่อย
หมูอร่อยมาก
เอาแล้วส้มตำเหรอคะ
อร่อย เดียว
มา
มาพี่ฝนมา
มาเร็ว
ต้องตั้งกล้องนั่งกินแล้วแหละ <laughs> พี่จ๋าเดี๋ยวหนูขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะพี่จ๋าเดี๋ยวหนูขอลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวขอนั่งทานข้าวกันก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ